สวัสดีเด้อ เพื่อนๆทุกคน ผมวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงกันเด้ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาซ่อมเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ อินเทคโป 180 บาร์ 510 LH 2,800 วัตต์ ไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ เพื่อนบ้านบอก ฉีดแล้วน้ำมันไม่แรง เดี๋ยวมาลองฉีดดูก่อนว่ามันไม่แรงจริงไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยลื้อกัน เสียบปลั๊กเลยเด้อนี่เปิดไฟแป๊บ เปิดน้ำเข้าเครื่องก่อน เปิดน้ำเข้าแล้วเปิดสวิตช์ดีทำงานไหม อ่ะเสียงเครื่องทำงานแล้วเปิดน้ำเข้าแล้ว เนี่ยเด้ ไม่แรงเลยเนี่ย ฮะ ก็จะเป็นไฟฝอยเฉยไม่แรง ฮะเดี๋ยวมาดูกัน ถอดสายน้ำออก ถอดออกวางไว้ก่อน ถอดแล้วดึง ดึงไปวางไว้ไง เดี๋ยวดูวาล์วชุดนี้ก่อนนี่6 ตัวนี่1 2 3 4 5 6นี่ มาเลือกกันเลย ถอดเกนี่ pressure นี่ วัดแรงดันน้ำนี่ถอดออกก่อนนี่ ตัวนี้วัดแรงดันน้ำเกตัวนี้ ถอด pressure แรงดันน้ำออกมาแล้วนี่ วางไว้เลยที่เห็นวาล์วอยู่เนี่ย ใช้คีมปากแหลมเด้อเนี่ยปากแหลมน้อยๆ ดึงขึ้นมาเลย ไม่มีน็อตขันดอกเนี่ย วาล์วตัวเนี้ยทำหน้าที่ ปิดเปิดน้ำเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามัน น้ำเปิดตลอดเนี่ยน้ำมันก็จะไม่แรง น้ำมันจะรั่วหลังวาล์วหรือคือเรียกว่าวาล์วรั่วเนี่ย นี่ออกมาเลย เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนก็จะใช้โอลิงใหม่เลยโอลิงเก่าไม่ใช่หรอกนะ ลื้อวาล์วออกมาหมดแล้วเนี่ย ก็โล่งอย่างนี้แหละ นี่วาล์วที่ถอดออกมาวางนี่6 ตัว1 2 3 4 5 6เนี่ย ถอดมาเนี่ยของเก่า6 ตัว เดี๋ยวเอาของใหม่มาก่อน สั่งมา เปิดได้ดิ เหมือนไหมล่ะ ก็อย่างนี้แหละ มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งปันกันไปนี่เนี่ย ใครดูแล้วมัน ตรงกับ ปัญหา ที่เจออยู่ ก็ นำไปใช้เด้ เครื่องฉีดน้ำแรงดัน สูงเนี่ย แกะมาเลยนี่ของใหม่ แกะเทียบดูที่ สูงเท่ากันเลย สูงเท่ากัน สูงเท่ากันโตเท่ากันไหม โตเท่ากัน นี่6ตัวกันนี่1 2 3 4 5 6เอาใส่ก่อน ของเก่าเก็บลงไป ก็ใส่ไปอย่างนี้แหละ ใส่ตัวไหนก็ได้ ใส่ไปเดี๋ยวก็จะได้ลองเลย ว่ามัน เปลี่ยนวาล์วแล้วใช้ได้ไหม วาล์วเนี่ยเป็นพลาสติกกดแรงไม่ได้ดอกเดี๋ยวแตก ดันไปพอตึงๆมือเนี่ย ใส่เข้าไปละ ปิดน็อต ขันให้แน่นเด้อ ขันให้แน่นทุกตัวเลย แน่นเลิกกับเฟชเชอร์นี่ใส่ไป ที่ต่อน้ำเข่าร้องเด้ มา ว่ามันใช้ได้ไหมล่ะหลังจากเปลี่ยนวาล์วไปเนี่ย ใส่เข้าไป ใส่แล้วเรียบร้อย จีลองกันเด็เพื่อนๆ หลังจากเราเปลี่ยนวาล์วไปทั้งหมด6ตัวแล้ววาล์ว ล่าง3บน3เนี่ย เครื่องรุ่นนี้ มันดูดน้ำได้ ไม่ต้องต่อน้ำในก๊อกดอกเอาดูดในถังน้อยๆนี่แหละเดี๋ยวจะลองดู เสียบ เปิดไฟ เปิดไฟเข้าแล้วเนี่ยลองดูที่ เนี่ย ใช้ได้แล้วดิ แรงเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะเพื่อน กระจุยกระจายเลยเนี่ย ใช้ได้แล้ว ลองอีกทีหลังจากปิดแล้วใช้ได้ไหมเอา เนี่ย ได้เด้อเนี่ย แรงก็แรงเนี่ยปั๊บ แรงฟู่เลย ปิด หยุด stop ยิง เนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้แรงดีเลยที่นี่ ว่าน้ำมันปิดน้ำไม่สนิท ก็เลยทำให้น้ำรั่วในระบบ แล้วน้ำออกปลายปืนนี่ไม่แรง สรุปปัญหาวันนี้ก็คือเนี่ย เครื่องฉีดน้ำแรงดัน วาล์วเสียเนี่ย วาล์ว6ตัวนี่เสีย เปลี่ยนใหม่ ใส่ ใช้ได้แรงดีกำลังดี ก็เดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนบ้านมาเอาไป เอา คลิปนี้ก็เอาเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม และเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนี่ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้า อย่าลืมเด้อติดตามเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวคลิปหน้าที่ซ่อมอะไร มีความรู้อะไรก็จะมาลงไว้ให้มาแบ่งปันกันอย่างนี้แหละ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ